ทำไมเกาเหลามันถึงแพงกว่าก๋วยเตี๋ยว ก็เพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ย เพราะในชีวิตจริง คนที่ไม่มีเส้นเนี่ยต้องจ่ายแพงกว่าเสมอนะ พูดอย่างมีสติ จะได้ไม่ทำร้ายใจผู้อื่น ฟังอย่างมีสติ จะได้ไม่รับอารมณ์คนอื่นเนี่ยมาทำร้ายใจตัวเอง เพราะเราไม่รู้หรอกว่า 365 วันจะเป็นวันของใคร แต่มันจะต้องมีสักวันคุณโยม ที่เป็นวันของเรา เราไม่รู้เลยว่าวันสุดท้ายมันจะมาถึงเมื่อไหร่ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ เมื่อรืนนี้ หรือวันนี้ก็ได้ จงทำทุกวันให้มันดีที่สุด ให้เหมือนกับเป็นวันสุดท้ายของชีวิต จงอย่าย้อนเวลาเพื่อไปแก้ไข แต่ขอให้โยมจงเดินหน้าต่อไปเพื่อปรับปรุงคุณโยม เพราะมนุษย์เราไม่ได้รู้จักกันด้วยความบังเอิญนะ คนบางคนเข้ามาเพื่อให้เรารู้จักขนมบางร้าน บางคนเข้ามาเพื่อให้เรารู้จักเพลงบางเพลง คนบางคนเข้ามาเพื่อให้เราได้รู้สถานที่บางแห่ง คนบางคนเข้ามาเพื่อให้เราได้เติบโตขึ้น ในวันที่จากลากัน อย่างน้อยหาให้เจอว่าคนคนนั้นเข้ามาเพื่ออะไร เรื่องราวบางเรื่อง เราทำได้เพียงแค่ทำใจ เรื่องบางเรื่อง เราทำได้เพียงมันปล่อยมันไป จำเอาไว้ว่า ชีวิตนี้เราจะมีความสุขได้ ถ้าเรารู้ว่าอะไรควรจำ อะไรควรปล่อย เจริญพร